เลือกสิหรือไม่ให้พี่หน่องเขาเลือกให้ก็ได้
ให้พี่หน่องเลือกไหม เอตตี้
ใช่เดี๋ยวนี้ นางชอบสอนเป็นท่าแบบไม่ยาวมากแบบ เซแบบสิบห้าวิสามสิบวิอะไรเงี้ยอืมที่เต้นในพวก TikTok
เอาอยากเต้นด้วย อยาก
โอ้ บอกพี่หน่องเลยบอกพี่หน่องเลย
ได้ พอชาวบอกสิ แล้วหาแชทไม่เจอเราไม่ได้คุยนาน
ไม่ติดตามได้ไหมอ้าวทำไมอะคะ <laughs> ปกติมีแต่เขาจะขอบอกเขาจะมาบอกว่าเออขอติดตามได้ไหมอะไรเงี้ยคุณเป็นคนแรกเลยนะคะที่คุณพิมพ์ว่าไม่ติดตามได้ไหม คุณทำเอาคุณทำเอาแบบเขาเรียกว่า คนไลฟ์สองคนนี่ อึ้งไปเลยนะคะ คุณ โอ้ไม่ไม่ไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติอินเทอร์เน็ตที่พวกเราเสียค่าไฟกันอยู่เลย
ใช่แล้วพวกเราเป็นยุคที่แบบต่ออินเทอร์เน็ตนี่กว่าจะต่อได้นะคะ
ใช่
โทรศัพท์
พี่เคยเล่นคู่พี่เตแอปเคยเล่นคู่เตเหรอ
ได้ค่ะเล่นสอง
อ๋อ เออแปลกมากคุณฝ้ายก็ไลฟ์อยู่ทำไมแอปไม่ไปดูคุณฝ้ายแอปมาไลฟ์เองได้ยังไง
เขาไลฟ์กว่าคนอื่นเยอะ
อ๋อ
สวยด้วย
สวยด้วยใครอ่ะเขาเรียกใครอ่ะ
น้องคณา
คณา
สแกรน
เป็นมิสแกรนด์
เดี๋ยวให้ดูน่าสวยมาก อ๋อ
แล้วดิฉันถามความรู้สึกได้ไหมคะว่าที่น้องแอปเนี่ย ส่งคลิปที่สแน็คกินขนมกับไผ่หลิวมาให้พอชอดูโอ้เดี๋ยวนะฟิลเตอร์มันไปจับหน้าน้องเขาด้วยเนี่ย
เออ
ไหนเอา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 นะ ให้ดูดิ
ไม่แต่เขาสวยอยู่แล้วในรูปอ่ะคือการ
อ๋อ ชื่อคณาเหรอ
อ่า
อ๋อคณา
K A N A dot P
ทำไมแอปชอบติดตามคนชื่อสองพยางค์คณาสแน็ค อะไรอย่างเงี้ย
เจนี่
ชินนี่นี่แถเลยอะ เออ คลิปนั้นคลิปนั้นสำหรับแอปคิดว่าคุณไผ่หลิวกับคุณสแน็คน่ารักไหมคะ
หืม
คุณไผ่หลิวกับคุณสแน็คน่ารักไหมคะ ที่คุณแชร์ TikTok มาให้ดิฉันดู
น่ารัก น่ารักที่สุด
อ๋อ
อะไรเนี่ยกดปุ่มแขกรับเชิญคือเกสป่ะคะ แล้วก็กดฟันเฟือง
เปลือง
และก็อะไรนะคะจัดตารางกริดเหรอคะ โอ้ย โอ้ย
ใหญ่ขึ้นแล้ว
ว้า
ว้าว
ว ว้าวขอบคุณค่ะ
ว้าว
มาต่ออ่ะน่ารักมากค่ะน่ารักมาก โอ้
ใครจะมาน่ารักเท่า เอ ไอ ของพี่ฝ้ายได้
ไม่พูดดีกว่า
สมมุติถ้า ถ้าคุณเลือกทานกาแฟได้หนึ่งร้านร้านซ้ายมีคุณมาริอยู่ร้านขวามีคุณสแน็คอยู่ คุณเลือกได้แค่ร้านเดียวเท่านั้น คุณเลือกร้านไหน
ร้านพี่ฝ้ายดิ ทำไมอ่ะ
ฮะ
ร้านพี่ฝ้าย
อ่ะดิฉันต้องถามสิว่าทำไมอ่ะทำไม
เออ ก็แอบรักพี่ฝ้ายไงเป็นพี่ที่รักของน้อง รู้จักกันมานานแล้วอย่างงี้
อืม
เนี่ยเราเนี่ย
เออ ดิฉันหมายถึง snack ที่แปลว่าขนมนะคะว่าแบบเหมือนแบบเออที่กินกาแฟที่มีขนมด้วย อ่ะแอปให้ mini heart ธีรพงษ์หน่อยเร็วธีรพงษ์ ธีรพงษ์เขาอุตส่าห์บอกวิธีให้พวกเรา เงาเต็มหน้าไปหมดเลย อืม ใช่
ลุกลี้ลุกลนอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย
ไม่ลุกลี้ลุกลนก็เป็นเรื่องน่ารักไงแบบว่าแอปปลื้ม
แล้วเมื่อเมื่อเมื่อวานหน้าแตกมากแบบ
เรื่อง
คือแอปอะ คืออยู่ๆก็นึกถึงรุ่นพี่แบบเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันอะชื่อพี่แน็ก แล้วเขาเกิดวันเดียวกับแอปอะไรเงี้ยแอปก็เลยแบบนึกว่าเอ๊ะน้องสแน็คเกิดวันไหนวะ ก็เลยไป search ดูแล้วกดในในใน Google มันเขียนว่าหนึ่งกันยายน
เธอมาเดียวกับแอปเหรอ
เออแอปก็แบบตื่นเต้นมากก็เลยพิมพ์ไปบอกน้องตอนแบบเกือบตีสองอะว่าน้องสแน็คแบบพี่เพิ่งรู้ว่าน้องเกิดวันเดียวกับพี่ค่ะอะไรเงี้ย น้องเปิดตอบตอนเช้ามันหกโมงว่า พี่แอปเกิดสามสิบเอ็ดสิงหาคมแล้วค่ะ แอปก็บอกพี่เกิดหนึ่งกันยายนแล้วน้องก็บอกว่าอ๋อ ในเน็ตมันมั่วค่ะพี่หนูเกิดสามสิบเอ็ดสิงหาคม อืมนะ
ก็บอกสิว่าไม่เป็นไรค่ะยังไงพี่ก็เกิดวันที่อยู่เคียงข้างน้อง
ไม่เป็นไรค่ะพี่จำวันเกิดน้องได้แล้ว
อยากเห็นพี่เชียร์เป็นนายก วันอะไรเนี่ยวันนั้นผมโหวตไปครับโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ก็เชียร์ก็รู้สึกดีใจที่เชียร์ได้เป็นเอ่อ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงหม่าล่าแห่งประเทศไทยนะคะ ก็
อันนี้
ดิฉันก็ตั้งอืม
ประธานชาวนมคม
ชาวนมพรมใช่แล้ว เอ๊ะแอปแอปไปเลือกตั้งมายังอ่ะ
พรุ่งนี้ค่ะ
ก็คือแอปกลับบ้านเหรอ
ไม่กลับแอปทะเบียนแอปอยู่กรุงเทพ
อ๋อเขตอะไรอ่ะ เขตเขตที่บ้านนี่เลยปะ
ใช่ค่ะแบบเดินออกไปได้หน้าหมู่บ้าน
จริงเหรอโหดีจัง
อยาก ถามซิลวี่อยากไปกี่โมงซิลวี่บอกสิบโมงเช้า
พอชอนี่ชื่ออยู่คอนโด
พระรามเก้า
หาเรื่องมากฮะ
พระรามเก้าปะ
ใช่อยู่แถวนู้นอ่ะ ก็ต้องออกไปตรงนู้น <laughs> เออ ยังไม่ได้เช็คเลยเดี๋ยวว่ามันอยู่ที่ไหน
อ้าวมันมีเว็บได้นะคะ
เอาเลยนะ
มันเช็คในเน็ตได้
ใช่ใช่ใช่ยังไม่ได้เช็คเลย อืม
เขาถามว่าได้เป็นนายกจะทำอะไรก่อนครับเชียร์
ก็จะ ต้องกระจายนะคะกระจายหม่าล่าให้ทั่วถึงในโปรโมชั่นที่เข้าถึงได้ในทุกพื้นที่ทุกกลุ่ม ของประชาชน
อืม
แล้วก็เนื้อต่างๆต้องมีคุณภาพ
อ๋อเออ
รวมถึงคิดว่าเราควรจะมีสวัสดิการน้ำจิ้มที่ ให้ให้พนักงานปรุงแต่เราไม่ต้องจ่ายได้
พนักงานปรุงแต่เราไม่ต้องจ่าย
ใช่เพราะบางที่อะสมมติเราให้พนักงานปรุงอะเขาจะคิดค่าปรุงให้เรา
อ๋ออ๋อเหรอ
อืม ใช่ คิดว่านี่ควรจะเป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่เราจะทำทันที
เออแต่ขอแบบขอเสนอค่ะพอดีมัน ไม่สามารถทานหม่าล่าได้อย่างเช่นแอปอะค่ะ เออมีนโยบายอะไรที่จะช่วยคนที่ไม่สามารถทานหม่าล่าได้ให้ทานได้ไหมคะ <laughs> ยากไปไหม
ก็จะต้องฝึก ก็คือพูดง่ายๆก็คือต้องฝึกให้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 กินให้ได้ ก็คือต้องรับสภาพแล้วก็ต้องทนให้ได้ ใช่เพราะว่า เราเราต้องฝึกความอดทนให้ได้ เหมือนที่เราเหมือนที่เราทนกันมา
ก็ได้
หมายถึงว่าทนเหนื่อยในกองถ่ายกันมา จะสภาวะอากาศแบบไหน
อ๋อ
ก็เราต้องอยู่ให้ได้ไงใช่ไหมถูกป่ะเออ
ก็จริงค่ะ เราสาดมาขนาดนี้แล้วทำไมเราจะทนต่อไปไม่ได้
ใช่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 ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็คือต้องแล้วก็เราจะเพิ่มความหลากหลายให้มากขึ้นนะคะคือความหมายคือก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะพยายามแก้ไขปัญหาเร่งด่วนก่อนเลยเนี่ยก็คือเวลาเราไปกินเนี่ยกลิ่นมันต้องไม่ติด อันนี้สำคัญ
ฉันเลือกคุณค่ะ
กลิ่นมันต้องไม่ติด
เชียร์นี่สิบสี่
เลือกดิฉันนะคะ ดิฉันจะทำดิฉันจะดำเนิน นโยบายของกระทรวงมหาดไทยให้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ เอ่อ เพราะว่าบางทีเรากินแล้วเราอิ่มเนี่ยเราอยากจะนอนไม่อยากสระผมกลิ่นมันต้องไม่ติดก่อน
อ่ารู้เลยนะคะว่าเวลานอนกินหม่าล่าแล้วปกติไม่อยากสระผมนะคะ
จริงๆแล้ว มันคือปัญหาที่ทุกกลุ่มเป็นปัญหาเดียวกันคือบางทีไม่อยากอาบน้ำด้วยซ้ำ
อืมก็จริงนะคะเพราะว่ากลิ่นมันแรงมากนะคะ
ใช่ใช่ใช่
กลิ่นติดยันซอกเล็บนะคะพูดเลย
ไม่ไม่ได้ไปเยี่ยมพี่เอสค่ะ เพราะว่าคือจริงๆส่วนตัวเชียร์ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เคยร่วมงานกับพี่เขาตรงๆขนาดนั้นอะนะคะแล้วก็ ไม่ไม่รู้ว่าตอนนี้คือเขาเปิดให้เยี่ยมหรืออะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ มีมีส่งความห่วงใยไปอยู่ อืม เนี่ยต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะแอป
อ่าพชด้วยนะ
ใช่ที่บอกนี่ไม่ได้บอกแอปนะบอกตัวเองด้วย
แต่แอปโชค
จริง
ถ่ายในห้องห้องแอร์อยู่แบบบ้านแบบ โอเคอ่ะไม่เหนื่อยเพราะว่าเรื่องที่แบบถ่ายร้อนๆก็คือยังไม่ถ่ายตอนนี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพอชอว่าการพักผ่อน
หรอ
เนี่ยกล้าบอกคนอื่นเนาะ
แล้วก็จะเจอพชตีหนึ่งตีสองอยู่ตลอด
ใช่ ใช่ อืม
ขนาดเขา
แล้วตกใจมากนี่นี่เพิ่งรู้ว่าพี่เอสอายุมากกว่าพอชอปีเดียว
อ้าวเหรอแต่เขาดูแบบ
ใช่
กายนะคะหุ่นเขาดีมาก
ตอนตอนแรกเข้าใจว่า มากกว่านั้นเอออะไรอย่างเงี้ยอืม วันนี้เกิดความสงสัยเลย search ดูแล้วก็อืม แล้วหลายๆคนตอนนี้ที่ร่างกายแข็งแรงนี่คือมีมีเหตุฉุกเฉินกันเยอะมากเลยอืม
อืม
ใช่ จริงพักผ่อนสำคัญมากนะแอปนะ
เช่นกันนะคะพช แต่วันนี้พชจะนอน
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพอชอว่าพอชอก็อาจจะ อาจจะไปไลฟ์
อ่า
อ่ะแอปอยู่กับแฟนๆไปแล้วกันเดี๋ยวพอชออาจจะแยกตัวไปนอนนิ่งๆแป๊บนึงก่อน
นอนนิ่งๆแล้วตื่นมาอีกทีเช้านะ
เนี่ยนอนนิ่งๆเหมือนปิงปองเลย
ป้องยังไม่เจอกันเลย ยังไม่
ปิงปอง เออ
เร็วเหมือนกันนะ
ปิงปองหนูจะมาหนูจะมาอ้าซ่าอย่างนี้ใส่ไลฟ์ไม่ได้นะลูก
ตัวเมียใช่ไหม
จริง เขาชอบเขาชอบเขาชอบเหมือนเปิดตัวให้ ให้ลูก
อ๋อ โตเร็วมากอ่ะ ที่ทักเขาวก่อน
นี่ปิงปอง กองกอง
กลอง กลอง กลองบอกอย่ามายุ่ง
แอปค้างไปแล้ว
ฮะ
ของแอปจอพอชอที่เห็นแอปแอปค้างไปแล้ว
เหรอ
โอเค ไปแอปขอให้มีความสุขกับการส่งไลฟ์สาวๆสวยๆ แล้วก็
เอาไลฟ์พร้อมกันเลยเนี่ย
ไป
น้องสแน็คไลฟ์อยู่
ตอนนี้ไม่อยู่เหรอ
<laughs>
แอปไปแท็กซี่ เอาละเดี๋ยวพอชอว่าพอชอจะต้องไปส่งสารให้เหมือนตอนที่เคยไปส่งสารให้ฝ้ายละ
<laughs>
TikTok น้องชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ไม่เอาไม่เอา
อย่าไม่รู้ โอ้ยไม่เห็นหน้าคนเขินเลยแอป จอมันค้างอ่ะ
อืม อืม
เร็ว
หืม
เอ่อ TikTok น้องชื่ออะไรสแน็คเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ พิมจิก็ไลฟ์
ติแอปรู้จักนี่
จาก อยู่ค่ายเดียว
แอป อ่า
แต่พิมพ์เป็นสงครามนางงามหนึ่งแอมสงครามนางงามสอง
อ๋อ โอเคโอเคเอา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  TikTok สแน็คมาเร็ว
ไม่เอา
พ่อชอจะไปดูเขาทำไมต้องบอกด้วยอ่ะ
แอกหรือก็ขึ้นเล่า
ฮะ
ใช่เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วคนดูไลฟ์น้องเยอะดู สี่ห้าพันมั้ง
แอปจะขึ้นก็ขึ้นไปสิพอชอจะไปดูน้องเขาสแน็ค เคสองตัว ซี เอช เหรอคะ อ่าขอบคุณมากเลยอ้าวเดี๋ยวนะสแน็ค pt music เอ๊ะคนไหนอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเชียร์ไปหาเองค่ะบายบายนะแอป
บ๊ายบายค่ะเชอพักผ่อนเยอะๆนะคะ
แอปอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะเดี๋ยวพอชอมาใหม่
เฮ้ย